พามาชมตัวนี้นะครับ ตัวนี้เอาลงมาพร้อมกับตัวสีสาเมื่อวานนะครับ ตัวนี้ ไก่เจ็ดเดือนนะครับ ตอนนี้ ขนอะไรยังไม่สุดนะครับ หางแล้วก็สร้อยหลังและสร้อยคอ ยังยังไม่สุดนะครับ ไก่ใหม่อยู่นะครับ นี่ครับ เพิ่งให้กินข้าวไปนะครับ ตัวนี้กระดูกโครงสร้างก็ค่อนข้างดีนะครับ เป็นเป็นสีเยียด้วยนะครับ ตรงนู้นก็จะมีตัวหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ เอาไก่หนุ่มลงมานะครับ ก็มีมีไม่เยอะนะตอนนี้นะ ก็คือยังไม่มีเวลาได้ได้ดูเท่าไหร่นะครับ ก็เอาลงมาประมาณ สี่ห้าตัวนะครับ ตอนนี้ไก่ เอามาเลี้ยงไว้แก้เหงาก่อนในช่วงนี้นะครับ ตัวนี้พ่อเป็นเขาลือลั่นนะครับ แม่เป็นปอกสีชมพูนะครับ ตัวนี้นะ นะครับ แม่เป็นสายเยซิ่งนะครับ พ่อเป็นเขาลือลั่นนะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยนะครับ รอให้เต็มๆหน่อยถ่ายขนเสร็จก็น่าจะ น่าจะสวยกว่านี้นะครับ อันนี้ไก่เจ็ดเดือนนะครับ ตอ ตอยังไม่ขึ้นเลยนะครับ ฝากกดติดตามช่องอุดมศักดิ์เฉลิมฟาร์มด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆให้กับ พี่น้องไก่ชนนะครับ ได้ชมเล่นๆกันนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ